เลย อ่ะ ตัวปากดีอ่ะปากดีอ่ะตัวปากดีอ่ะ อ๋อวันนี้กับข้าวเด็กๆวันนี้ ผัดกะเพราไข่ดาว คนละจาน ทหารน้อย ไอ้ขุนช้างมันขี้อายไอ้ขุนช้าง
อืม มาครับมาครับ
อร่อยไหม เค็มย่างอร่อยปะ คือนะ
อืม
เป็นไง เป็นไง
เอาเดี๋ยวก่อน
เคยกินไหม
ดูเยอะโพด
ฮะ
กระดูก
ไปเคี่ยววะเคี่ยวมันแหลกวะ
อืม
เขาไม่เรียกมันตับมันมูลลำเคี่ยวแป๊บเดียวก็กิน มันแหลกเลย
อู้แตกลื้ออย่างนี้ไข่ดาว นี่ครับเยิ้มเยิ้มครับเยิ้มเยิ้ม
พวกนั้นเดี๋ยวแค่ดาวเยี่ยมไป
เพราะจริงๆฉันจะเอาของชี้แล้วเดี๋ยวฉันทิ้งไข่ดาวเยิ้มเลย ครับมาครับกินข้าวครับเนื้อ
ไอ้ยี่ปาเกียร์ภาพยาตายเลย
อืม
ที่บายเหรอวะ เดี๋ยวยิ้มมาเตี๋ยววันที่ภาพเดียวตาย
อ๋อ
ไปไม่บายเลย นั่งกับมันหรอ ว่ากินไม่ได้ดอกไอ้กินทำอ่างผู้เห็นแล้ว เห็น2 วันแล้ว ว่าคือไอ้ขี้
อยู่ไหน
มันมีพันเขียว
อืมไอ้ใจเย็นอ่ะข้างล่างกินอยู่เนี่ย
อืม อืม
กินต้มอ่างคืออะไรนะ
ทำอ่าง คุณขังทำอ่างเป็นอย่างไร
อืม
ครับ เผ็ดใจ คนน้ำเลย คนน้ำ บ้าออกนะ
อืม
ที่ตรง
อ๋อ แล้วเหมือนไง
เดี๋ยวจะหน่อยก็กิน
น่าอร่อยอยู่แต่มันดู มันเกี่ยวอะไรนะ
ใช่ เนี่ย อันนี้เขาซับแบบนี้เนี่ย
ฉันเคยกินจ้ะ
ไม่เคยกินละ ไอ้กินไม่กินเลย
โอ้ฉันเคยกินอยู่จ้ะ
ไอ้กินไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวได้จ้ะไม่
มันกระดูกมันแหลกแล้วมัน
เกี่ยวอย่างที่แท้ยังกินเลย
มันแหลกหรอกแล้วก็มันแหลกหรอก
กระดูกมันแหลกแล้ว
มันแหลกอะแหละบอกว่าฉันอยากเกี่ยวเลยเนี่ย ได้ไหม
เกี่ยวเลย เอากุ้งมาหลายโพด
ใครก็บอกมา
โอ้ยให้เอามาเป็นคันเอาเลย
บอกแกเราจะก็พอยังพอยัง
เรื่องเหมือนให้กินเขา
แม่ก็ไปกินข้าวเลยให้เด้
เอาเบิด เอาเบิด
เนี่ย
เอาอะ
มา
ใครกินโชว์
อะไรพริกเนี่ยนะ
บอกใครของใครด้วย วันนี้กินไม่เป็นหรอก
ยายเหมือนจะกินเขาหรือเปล่า
ขอผิดนะ อืม นี่วะแบบบด
ไปแล้วก็ไปเลย
ไปไหม
ไม่รู้เลย ไปไกลดาวเลย มาไล่
ไปไหนแล้วบร้อนอะไรหรอ ร้อน ได้ไหม
ไม่รู้แล้วยังมากินเขา
ไม่ใช่เอามาเยอะ
แบ่งเอา
เอาวะ
เอาเรื่อง
อืมจ้ะ
แบ่งเอาเลยสิ ซื้อยี่หลานกันแบบนี้ แต่ไปซื้อยี่หลานกันแบบนี้ อันนี้แพง60 บาท
บ่เข้า
งบเอาวะ
กินละ แค่มาเล็ก
นี่กระดูกอ่อนนะกระดูกอ่อน
นี่ก็ผสมกัน
หวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวมันหลายเว้ยพี่กินอยู่เว้ย
อืมร้านอ่ะรับวันทุกวันเลย
โอ้ยมา
เว้ยมึงหิวข้าวนะ
อืมร้านยิ่งอ่ะมึงตัดขนมกูไว้เอาเลย
เออมึงก็ไม่บอกด่า
มาตามเลยนะ
เนาะ
ไปเอาไปค่อยไป
กินกินไปเรื่อยๆ
โยชิอ่ะ ดูเลย แม่ประกันไปนานอ่ะ
สี่ ตัวสี่ร้อย
ดูเอาจะครบ